คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่ชาญ
ครับผม
ก็เป็นวาระที่เราจะต้องมีการแนะนำตัวกันสักหน่อยเพื่อที่จะให้ได้เห็นว่ากระบวนการทำงานเพื่อที่จะให้การเมือง นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงและเป็นความหวังของประชาชนเป็นอย่างไรกันบ้าง
การเมืองของสุพรรณบุรี
อ่า
จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราก็มาคุยกัน
แนะนำผู้ประสานงานพรรค
นะ
ประชาชนประจำจังหวัดสุพรรณบุรีให้แนะนำตัวกับทุกท่านก่อนครับเชิญครับ
แนะนำด้วย เชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมคุณสรรเสริญเอกอิสรานุสรณ์ในนามผู้ประสานงานพรรคประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
นี่
ครับเพราะว่าผมทำให้ผมรายงานนี่
ฮะ
ผมอ่านชื่อนามสกุลแกไม่ทัน
ยาวเลย
เรื่องรู้สอน
อ่าไม่เป็นไร
ให้ลงสอนจะได้
นี่แหละ
นะ
การทำงานของพรรคการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองของประชาชน
เออ เออ
ต้องเป็นแบบนี้
ต้องต้องมีสนุกสนาน
เขาเอาคนธรรมดามาทำงาน
เออ เออ เอาคนธรรมดาคนที่เราสามารถพูดคุยกันแบบ พี่น้องเพื่อนฝูง
อ่า อ่า
ลูกหลาน
ครับ
ครับ
อ่าเป็นอย่างนี้การเมืองอย่างนี้อ่าเอาอุดมการณ์
แต่เขามีอุดมการณ์ เขามีอุดมการณ์ของการเป็นคนรักประชาธิปไตยรักความถูกต้องรักความยุติธรรมและอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
ครับ อืม อ่า
ผู้ประสานงานเนี่ยบทบาทหน้าที่คืออะไร
ในส่วนของผู้ประสานงานเนี่ยก็คือตามชื่อเลยผู้ประสานงาน
อืม ครับ
นะก็คือเอ่อทำงานในส่วนของนำนโยบายจากส่วนกลางของพรรคนะมาสู่จังหวัดนะครับแล้วก็นำปัญหาของจังหวัดนำสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดรายงานไปสู่พรรคนะครับประมาณนั้นแล้วก็เป้าหมายต่างๆของ
อืม
ของผู้ประสานงานเนี่ยที่ที่พรรคได้ได้ส่งมาให้เราทำเนี่ยก็คือในส่วนของการเพิ่ม สมาชิกผู้มีอุดมการณ์เดียวกับพรรค
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของการหาทีมงานคณะทำงาน เพื่อมาร่วมงานกัน
อืม
นะ
เติมคนเข้ามาทำงาน
และชายเติมคนเข้ามาทำงาน
เออ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการหาผู้สมัครในนามของพรรคนะครับ
สรรหา
สรรหาผู้สมัครในนามของพรรคก็ไล่ตั้งแต่อบตไปถึงจังหวัดถึงสส
อ๋อ ต้องนามสกุลดังไหมเนี่ย
ทำไร่ทำนาอยู่ก็มากับเราได้ถ้ามีอุดมการณ์เดียวกัน
เออ เออ
นะครับ
มีอุดมการณ์มีความพร้อมที่จะทำงานเพื่อ สร้างพรรค
ใช่
เราต้องบอกว่าเราต้องเน้นถึงพรรคพรรคประชาชนเนี่ยมันคืออะไร
มันคือของประชาชนนะเพราะว่า
อืม
มันคือของพวกเราทุกคน
ประชาชน ใช่
ครับ
ของพรรคประชาชนทุกคน
ครับ
และก่อนที่เราจะไปพรรคมันก็เหมือนพาหนะเหมือนรถ
อืม อืม
อือฮึ
เราต้อง สร้างรถให้มันสมบูรณ์แข็งแกร่งที่จะพาไปสู่ จุดหมายปลายทางได้
ใช่
แต่ถ้าเราสร้างรถผุผุพังพังแล้วเราคนคนมันพังมันไปได้มันผู้สั่นนะครับ
มันก็คือมันประกอบไปด้วยหลายส่วน
อ่า
อืม
นะคน สภาพรถเอง
อ่า
สภาพคนขับเอง
อืม
อืม
นะสภาพของผู้โดยสารด้วย
อืม
เออ
มันถึงจะไปถึงเป้าหมายได้
ต้องให้พร้อมกัน
เออ
ใช่ต้องพร้อมกันต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อ่า ต้องดำเนินเราต้อง ตัวรถก็คือตัวพรรค
ใช่
ต้องมีความเข้มแข็งมีอุดมการณ์ที่มั่นคง
นะฮะ ครับ
คนที่จะขึ้น ก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าอยากจะไปรถคันนี้ไป
ก็คือสมาชิกพรรคเรานี่แหละนะฮะ
ไปไปทาง คนขับก็คือเหมือนเพื่อนักการเมือง
ก็คือ คนขับก็เหมือนคณะทำงานอ่า
อ่า คณะทำงานแล้วก็นักการเมืองที่จะต้อง
ใช่
ขับมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่เป้าหมายที่เราวางไว้ว่านโยบายเราจะทำอะไรกันบ้างอย่างนั้นใช่ไหมในความเข้าใจความเป็นพรรคประชาชนเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะ
พรรคประชาชนนะเราสร้างจากประชาชนประชาชนร่วมกันเป็นเจ้าของพรรค
อ่า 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 ให้เราเข้าใจว่าพรรคประชาชน
นะฮะ
ของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน
เพื่อประชาชน
นี่นี่คือนี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง
ครับ
<coughs> เดินทางไปสู่ตรงนั้นอ่า
ให้ผู้ประสานงาน
อ่า
ได้สื่อสารถึงกับพี่ๆน้องๆสมาชิก
อืม
ของเราว่าตอนนี้ผู้ประสานงานทำอะไรยังไงกันอยู่เป้าหมายต่อไปทำอะไรยังไงกันบ้างนี่อยากจะให้สื่อสาร
อืม
โอเค
กับพี่น้องสมาชิกเราเชิญ
ก็ ช่วงนี้มันผ่านช่วงเลือกตั้งนายกอบจ สจเรียบร้อยแล้วเนาะเป้าหมายของคณะทำงานในสัดส่วนของสุพรรณเนี่ยก็คือการ เร็วๆนี้นะเราจะมีการเลือกตั้ง ตัวแทนประจำอำเภอ
ครับ
เนาะอยู่ในช่วงของการ สรรหาตัวแทนก็คือในแต่ละอำเภอเนี่ยนะเราจะมีตัวแทนเข้าไปแนวทางต่างๆเนี่ยก็คือหนึ่งนะเรา ต้องมีคนที่จะมาร่วมรวมกันกับเราก่อน
อืม
นะสอง คนต่างๆเหล่านั้นนะจะต้องผ่านการอบรม
ผ่านการอบรม
ผ่านการอบรม
ตามหลักสูตร
ตามหลักสูตรใช่คนที่จะเข้าอบรมได้หนึ่งลงทะเบียน
อืม อ่า
สองพอลงทะเบียนเสร็จ พรรคเขาจะให้ พีเทสมาให้ทำ
อืม
พอผ่าน พีเทสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คนนั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าห้องอบรม
อืม
นะหลักสูตรของการอบรมเมื่อก่อนมันจะเป็นสามวันสองคืน
สามวันสองคืน
ใช่แต่ตอนนี้ เหลือแค่วันเดียวไม่ค้างคืน
ตกลงวันเดียวแล้วใช่ไหม
วันเดียวฮะวันเดียวไม่ค้างคืน
แต่เห็นมีพี่น้องเห็นที่พี่น้องเราบางจังหวัดบอกว่าเขาเปลี่ยนกลับไปที่เดิมอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
<laughs> ตอนนี้ยัง
สามวันสองคืนอีกแล้วนี่นี่บางบางจังหวัดมีมีบางมีบางจังหวัดเห็นสื่อสารอยู่ในอยู่ใน
ตอนนี้ยังเหมือนเดิม ตอนนี้ยังเหมือนเดิม
เฟซบุ๊ก
อ่า
บอกว่าเอาตอนแรกว่าจะเป็นวันเดียวแต่ตอนนี้กลับไปเป็นสามวันสองคืนอีกแล้วเว้ยเฮ้ยวะพี่น้องเราแต่ว่าสุพรรณบุรีหนึ่งวัน
<laughs> วันที่แปดวันที่แปดมีนานะจัดการอบรมขึ้นที่สุพรรณ
เออ
นะทั้งหมดสี่สิบที่นั่ง
สี่สิบที่นั่ง
ใช่
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เต็มหมดยัง
วีไอพีนะเนี่ย
เกินนะฮะ
เกิน
เกินแล้วอ่าอ่าอ่า
เกิน
แปลว่า
เข้าไม่ครบนะผู้ที่ลงทะเบียนแล้วนะ เข้าไม่ครบ
อืม
ก็เอาไว้รอบสอง
อ่า
อ่าเดี๋ยวพรรคจะแจ้งว่าใครได้เข้าบ้าง
ถือว่า ถือว่าผ่านคุณสมบัติ
แต่คราวนี้ บอกชี้แจงให้สมาชิกบางคนไม่เข้าใจว่าโครงสร้างของพรรคใหม่นั่นคืออะไรบางคนว่าทำไมผู้ประสานงานพรรคไม่รีบทำไม่ตั้งสสอไม่อะไรตรงมันมัน
สมาชิกครบร้อยแล้วนี่
มัน สมาชิกครบร้อยทุกหลายอำเภอ
อ๋อ
รีบตั้งเลย
แล้วทำไม ทำไมไม่ตั้งสสอสักทีเออ
ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวลน่ะขึ้นอยู่กับพรรคใน
เออ
ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีอำเภอไหนที่ที่เลือกตั้งสล
ที่ตั้งเลยตอนนี้นะ
ใช่เพราะว่าพรรคเขายังไม่อนุญาต
อ่า
มันมีขั้นตอนนะหนึ่งจะต้องผ่าน พี เทส ถึงจะอบรมได้
อืม
นะสองอบรมเสร็จแล้วคุณผ่านไม่ผ่าน
อืม
อืม
นะถ้าคุณผ่านคุณไปนั่งรอประจำอำเภอของคุณ
อ่า
นะพรรคมีสัญญาณมาเมื่อไหร่เราเลือกตั้งได้เมื่อนั้น
อืม
นะประมาณนั้นนะ
เออ นี่
อ่า
นี่คือ
เออโครงโครงสร้างเป็นอย่างนี้นะก็ให้เราเข้าใจกันนะพี่น้องสมาชิก
นี่คือแนวทางการเลือกตั้ง นะฮะ อ่าฮะ
ครับ
ที่ เคารพรักทุกท่านต้องบอก <laughs> คือโครงสร้างพรรคเมื่อก่อนเนี่ยพอครบร้อยเราก็ตั้งกันเองได้เลย
ใช่ใช่
แจ้งแจ้งเรื่องไปที่พรรค
แจ้งแจ้งเรื่องไปที่พรรค
ใช่
แจ้งให้ผู้ประสานงานทราบ
อ่าผู้สั่งงานพรรคแล้ว
ใช่
ผู้ประสานงานแจ้งพรรค
แจ้งที่พรรค
ใช่
แล้วก็เลือก
แต่ณปัจจุบันนี้เราต้องอบรมก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ต้อง
ลงชื่อเรายังไม่ได้เข้านะต้องต้องมา
ต้องเป็น
เทสว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะอ่าแล้ว
เออปีเทสว่ามีความเข้าใจเป็นเบื้องต้นเท่าไหร่
อ่า แล้วถึงจะเข้าอบรม
อ่าฮะ
จะไปต่อยอดในการเข้าสู่การสัมมนาได้ไหม
อ่า พออบรมแล้วปรากฏว่าขาดบ้างไม่ขาดก็ไม่ผ่านอีก
ไม่ผ่าน
แต่ถ้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็ให้เป็น
เป็นรอ
ไปรอเช่น
ไปรอเลือกตั้งไปรอเลือกตั้ง
อำเภอเมืองมีห้าคน
ผ่านห้าคน
ผ่านห้าคน
ก็สามารถลงได้หมดทุกคน
อ่า
ลงได้หมดทุกคนแล้วแต่ประชาชนจะเลือกกันหรือ
อ่าเสนอตัว
อืม
ไปคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกัน
สมาชิกสมาชิก
ใช่
ห้าคนใครจะเป็นโน้นเป็นนี่อันนี้เรียกว่าดีลกันก่อนแต่
อ่า
ทั้ง
ถ้าไม่ดีลกันคุณก็ไปแข่งกันว่าประชาชนจะเลือกใคร
ก็ ก็ทั้งหมดก็แล้วแต่สมาชิกนะ
เอาอย่างนี้ อ่า
เออ
สมาชิกในอำเภอเมืองเนี่ยมันมีสมมติมีตัวแทนห้าห้าคนสมาชิกไปกาคนไหนได้คะแนนเยอะสุดคนนั้นจะได้เป็น
อ่า อ่าอ่า อ่าหนึ่งสองสามเอาสามคน
อ่ะ ตัวแทนอันดับหนึ่งสองสาม
อืม
อ่า
อ่าอันดับหนึ่งก็ อ่าเป็นตัวแทนที่จะเข้าไป ประชุมร่วมกับพรรคประชุมกันส่วนกลาง
อ่า
เออ
อ่าส่วนสองกับสามก็คือจะมาช่วยกันเป็นคณะทำงาน
อืมมาร่วมกันทำงาน
อ่าขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ก็ช่วยกัน
ครับ
ประมาณนั้น
อย่างนี้ก็จะไม่ให้เกิดการแม่ต้องเยี่ยงชิงกันไหมแบบโอ้โหดูสู้ดูเดือดบางจังหวัดเขาบอกโอ้โหสู้กันดูเดือดคนคนมาอย่างนี้
อ่า
ใช่ไอ้นั่น
เราพยายามจะไม่ให้มีอย่างนั้น
นั่นคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่หลังจากที่ครบร้อยเลือกตั้งครบร้อยเลือกตั้งนะแต่เดี๋ยวนี้
อ่า อ๋อ อ่า
พรรคสกรีนหมดอะนะ
อ่า
อ่า
ถ้าไม่มีอุดมการณ์จริงไป
อืม
อ่า
ไปเป็นสสไม่ได้
ไอ้พวกไอ้พวกอยากเป็นที่ไม่ให้เอา
อืม
ใช่เพราะเพราะเพราะต้อง
แต่แต่ต้องเอาพวกอยากเป็นและอยากจะทำงานพรรคให้เข้ม
อ่าฮะ
อ้าว
แข็ง
หลักใหญ่ใจความวันนี้เนี่ยหนึ่งแนะนำให้ท่านได้เห็นว่าพรรคประชาชนพรรคการเมืองพรรคนี้
อืม
มีการทำงานที่เป็นกิจจลักษณะ
อือฮึ
มีแผนงานที่ชัดเจนและที่สำคัญคือ ให้ประชาชนเป็นเจ้าของและมีส่วนร่วมจริงๆอย่างผู้ประสานงาน
อ่า ใช่
ที่ทำงานตรงนี้ก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนต่อไปฝากทิ้งท้ายหน่อย
อ่า
กับพี่ๆน้องๆสมาชิกของเรา
ครับผมก็ไม่ในส่วนของสุพรรณเนี่ยนะเราบริหารจัดการกันแบบโปร่งใสอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันอาจจะ มองว่าขับเคลื่อนช้าเดินได้ช้าเนี่ยส่วนหนึ่งเราไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางเองได้ต้องรอจากพรรคนะครับแล้วก็ในส่วนของการประกาศต่างๆไม่ว่าจะประกาศรับสมัครผู้มาลงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เนี่ยก็ต้องรอการสื่อสารจากพรรคมานะถ้าพรรคมีการสื่อสารลงมารับรองนะในส่วนของคณะทำงานจะชี้แจงให้สมาชิกในสุพรรณได้รับทราบ อย่างแน่นอนครับ
อ่า
อ่าเรียกว่าทำกันทันทีว่องไวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ทำทันทีนะทำทันที นะฮะ
ครับเอาวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามกันเรื่อยๆเราก็จะมีการสื่อสารถึงกับพี่ๆน้องๆสมาชิกของเราทั้งผู้
<laughs> นะ
ครับ
ประสานงานทั้งคณะทำงานเราก็จะ
อืม
ขับเคลื่อนร่วมกันอย่างเข้มแข็งและสนุกสนาน
ครับ
ครับผม
สนุกสนานมากันบ่อยๆว่าคราวนี้จะไม่มีแบบ
อ่า
เงียบ
ไม่เงียบไม่เงียบไม่เงียบ
หาย นี่เราจะมีมาคุย
วันนี้คืนนี้จะร้องเพลงให้ฟัง
มาดีคือดีเราก็จะมามารายงานว่าตอนนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
กำลังทำอะไรหรือไปประสานงานกับพรรคมาเป็นอะไรบ้างก็จะมาชี้แจงให้สมาชิกได้ทราบ
ครับ อ่า
ครับผม
รายงานพี่น้อง
ตรงนี้จะไม่เงียบเอ๊ะหมอนยังไงกันอะไรอย่างนี้หมอสารหายไปไหนอะไร
อ่า
คุณสารหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
อ่าฮะ
เราก็จะมาคุยกัน
อืม
นะส่วนผมกับวิเชียรก็อาจจะไลฟ์เฟซบุ๊กกันบ้างอะไรบ้างคุยกันตลอดนะ
อ่า
ครับผม
ได้ได้
นะผมว่าอ่าตรงนี้
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวสุดท้ายนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะในส่วน
อ่า อ่า
ครับ
ของ พรรคประชาชนสุพรรณบุรีเนี่ยต้องการหาคณะทำงานต้องการหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์มาทำงานร่วมกันมาช่วยกันขับเคลื่อนสุพรรณ
อืม
อ่านั่นก็คือหนึ่งซึ่งเราจะมีการอบรมวันที่แปดมีนานี้
ครับ
นะครับที่สุพรรณแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการ หาผู้มาเป็นตัวแทนพรรค นะในการลงสมัครตำแหน่งต่างๆนะตั้งแต่
อืม
อบต.นะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะ
อ่าอบต อ่า
ส่วนตำบลเนาะแล้วก็มานายกอบต.
นายกอบต
นะมาเทศบาล
เทศบาล
นะสมาชิกเทศบาลนายกเทศบาล
นายกเทศมนตรี
อ่า
อืม
แล้วก็ในส่วนของสท
สท
ตอนนี้เลือกตั้ง
ชุดต่อไปจะไปเทศบาลละ
เทศบาลชายใน
สท
เทศบาล
ส่วนของสทเนี่ยเราต้องการรับสมัครอยู่นะตอนนี้
อ่า
หลักใหญ่ใจความคือต้องเป็นสมาชิกก่อนนะครับ
ต้องต้องเป็นสมาชิกใช่ก็
สมัครเป็นสมาชิกก่อน
เออ
อ่า
เออ
แล้วก็ให้มาพิสูจน์หัวใจและอุดมการณ์
ครับผม
ว่า
ตามกฎกติกาของพรรคเรียนรู้ให้กระจ่างชัดเจนถ่องแท้ และก็สมาชิกของเราช่วยกันสำรวจตรวจสอบ
อืม
ว่าแต่ละคนนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วน ตรงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการทำงานเพื่อประชาชนหรือเปล่า
ครับผม
นี่
ก็คือตอนนี้เป็นช่วงที่เราต้องการตัวแทนที่จะลงเลือกตั้งสท
ครับ
นะครับ
ก็เชิญชวนเลยครับพี่น้องเรามาสร้างพรรคสร้างการเปลี่ยนแปลงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในนามพรรคประชาชนก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคน
อือฮึ ครับผม
มาร่วม
ช่องทางของการสื่อสารติดต่อกันก็คือหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ประสานงาน
สมัครกัน นะ
ครับผม
ข้อที่สองก็จะมีทางเพจของ
นะ
พรรค
พรรคอ่าต้องเป็นพรรค
นะประจำจังหวัด
ครับผม
นะครับซึ่งเดี๋ยวขึ้นข้างหน้าให้ท่านได้เห็นกันนะ
ได้เลยครับผม
วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันบ่อยขึ้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ